สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัสลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตรเช้ามื้อนี้ยายหัสพามาชมบรรยากาศซื้อขาย สอบถามราคาวัวอยู่ตลาดหลักเจ็ดอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเดี๋ยวยายหัสสิพาลงไปชมบรรยากาศนะพี่น้องนะ ว่าเช้ามื้อนี้ตลาดหลักเจ็ดมันซื้อขายกันแนวใดราคาเป็นแบบใดเดี๋ยวยายหัสสิพาไป ชมเมืองพี่น้อง ตลาดหลักเจ็ดเปิดทุกเช้าวันพฤหัสบดีเด้อพี่น้องเด้อ มันเปิดทุกเช้า เป็นตลาดเช้าพี่น้อง อย่ามาสายเด้อถ้ามาสายนี่บ่มีงัวมีควายเบิ่งเด้ ต้องมาแต่เช้าๆพี่น้องเพิ่นเปิดซื้อขายกันแต่ตี 4พุ่นล่ะพี่น้อง 9,000ว่าซั่นสองตัวเด้ สองตัว9,000
9,000สองตัวนี่
แม่น ตัวละ4,500
เนื้อมันสิถึงอยู่บ่เนาะบาด4,000ซื่อๆมันบ่ปล่อยบ่เนาะ
จังหวะ
มองใดก็มันก็ซื้อ
โคมนี่เด้สมัน
จักของมันหรือของไผ
เจ้าของเขาเจ้าบ่อยู่เนาะ คัน
รายละ 3,000 มันบ่ให้บ่
พี่น้อง 4,500ถือตัวละ4,500แล้วเจ้าของเราย่างหนีแล้วพี่น้อง เจ้าของเราย่างไปแล้ว 4,500สูงอยู่ประมาณ เมตร 10นี่แหละ ซื้อขายพี่น้อง งัวจอยงัวกระดูก งัวอ้วนๆก็บ่ค่อยมีละพี่น้อง บรรยากาศตลาดหลักเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเปิดทุกเช้าวันพฤหัสเด้อจ้า หลายก็งัวอีกแล้วพี่น้องเช้านี้ เช้าวันพฤหัส หลายก็งัวอีกแล้วจ้า เซโลเลหน่อยตัวนี้สมางามแต่ของผู้ใดล่ะพ่อนี่
ของไทบ้านนะเขาซื้อกันนั่นแหละ
บอกเขาซื้อขายกันแล้วบ่ เขาเจ้าซื้อขายกันแล้วพี่น้อง ลูกมันงามไหม บ่เห็นเจ้าของพี่น้องว่าสิถามราคาปันฟังนี่เจ้าของจักไปทางใด หาเจ้าของบ่ค่อยพอดอก เอางัวมาตอกไว้แล้วก็จักพากันย่างไปทางใด เอา <laughs> พวินได้ยังมามื้อนี่แม่ลูก
แม่ลูก13,500ครับ
13,500 13,500แม่ลูก ลูกตัวผู้พี่น้อง ลูกตัวที่เท่าไหร่คะนี่
ลูกตัวที่ตัวแรกกับตัวสองนี่แหละก็เกินนี่หรอก
นะ สิประมาณตัวที่สองนี่แหละพี่น้อง
ว่ายังไรกับตัวที่สองนี่
นะ
มื้อนี้กลับบ่เพื่อนว่าซื้อน้ำบาน
เนี่ย เด้อพี่น้องเด้อ ราคานี่ต่อรองได้บ่จ้า ราคานี่ต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ลูก
ลูกงามอยู่
ลูกมันลูกงามอยู่เนาะ
แต่มันได้เดือนเดียวเอง
เออสักก็ได้เดือนเดียวพี่น้องออกได้เดือนเดียว ตัวนั้นแม่นบ่
แล้วนั่น9,500
ตัวนั้น9,500แม่แดงนะแม่นบ่
แม่แดง
นี่พี่น้อง9,500ราคาบ่ฮอดหมื่น
บ่ฮอดหมื่นนี่ก็ไอ้8,700นี่
ห่วย ตัวนี้8,700
ขายลูกมันแล้ว
โอ้เจ้าขายลูกมันออกไปแล้ว นี่พี่น้อง นี่แม่นี่8,700ว่าสันเพิ่นแยกลูกออกไปแล้ว เหลือแต่แม่ เนี่ยเปิดไว้8,700ต่อรองได้อยู่เนาะจ้ะ
ได้อยู่
อันนี้เท่าไรก็9,000เท่าไรก็9,500พี่น้องมึงดูล่ะ อ้าว นี่ งวดตัวละ9,500พี่น้องมึงเอารถเด้อนี่เป็นแม่สาวเด้เนาะตัวนี้เนาะ แม่สาวพี่น้อง เป็นงัวแม่สาว เปิดไว้9,500ต่อรองได้คู่โตเนาะ ต่อรองได้คู่โตอนุขอเบอร์ติดต่อได้จ้ะ
87
087
96
96
31044
31044สนใจโทรหาพ่อวินเนาะ สนใจโทรหาพ่อวินได้เลยเด้อจ้า มึงดูละตัวละราคาบ่หอดหมื่นบัดนี้พี่น้อง เนี่ย มันเป็น บางตลาดอยู่เด้อพี่น้อง9,500ราคาบ่หอดหมื่นยังต่อรองได้อีกอยู่ นิดหน่อยว่าสั่น สนใจโทรหาในหอยได้เลยเด้อจ้า พ่อควรเปิดเท่าไหร่ล่ะนี่
เปิด9,500ครับ
เปิด9,500อ้าว ตอกเลยเร็ว นี่9,500ว่าสันพี่น้องราคาบ่หอดหมื่นอีกแล้วอ่ะ ตลาดหลักเจ็ดมื้อนี่เป็นจังไดราคางัวนี่
ราคาถูกครับผมไม่ได้ขาย
<laughs> พี่น้อง นี่
เห็นเกียร์ห้างไหมทั้งหมด เรียกว่าสิเลียนอยู่เห็นเกียร์ห้างก่อน
9,500ว่าสันราคาบ่หอดหมื่นเด้อพี่น้อง สูงอยู่ประมาณเมตร 10นี่ละความสูงเพิ่นเป็นตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อตัวผู้พอควรได้มาจักโตมื้อนี่
ได้มา3ครับ
3ตัวขายเบิดแล้วบ่
ครับเหลือตัวเดียวนี่
เหลือตัวเดียวนี่เนาะ
ครับ
ขอเบอร์ติดต่อนะจ้า
061 ครับ
061
050
050
3734ครับ
3734สนใจโทรหาพ่อควรได้เลยเด้อจ้า
ครับขอบคุณครับ
เนี่ย ตัวนี้ก็9,500ของพ่อวินก็9,500ได้มึงดูน่ะ เออ เนี่ยพี่น้องสนใจโทรหาพ่อควรได้เลยเด้อจ้าแห่จนบ่อยากย่างติ <laughs> หัวแห่ ของไผล่ะตัวนี้
ของผมเลยเจ๊
เปิดเท่าไหร่เนาะนี่แม่ลูกอยู่บ่นี่
22,500ครับ
22,500 22,500พี่น้อง แม่เพิ่นสูงอยู่ประมาณ140นี่แหละ
ประมาณนี้ลูกแรก
ลูกแรกนี่ลูกแม่นบ่
ครับ
ลูกตัวผู้แม่ลูกลูกตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
20,000
22,000
22,000พี่น้อง
แม่ลูกได้บ่
22,000เด้อนี่พี่น้องนี่งามๆเลยนี่ ลูกมันตัวผู้
สดก็สด
ราคานี่ต่อรองได้บ่จ้า
ได้น้อยๆเดียว
ราคานี่ต่อรองได้นิดหน่อยเด้อพี่น้อง <laughs> เนี่ย แม่นี่แม่นบ่นี่
บ่แม่นครับแม่
โอ้เหลือสองตัว นี่พี่น้อง งามๆเด้มันทรงลูกอยู่พี่น้องแต่ว่ามันหังเป็นตัวผู้แค่นั้นแหละ นี่งามอยู่ลูกตัวที่สองเนาะ
ลูกแรกเลย ลูกตัวแรกงัวลูกแรก
ลูกแรกบ่
ครับ
หัวลูกแรกพี่น้อง ยายหัดเบิ่งเขามันนะ <laughs> ลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อลูกแรกว่าสั่นเพิ่นว่า เนี่ย ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
080
080
7146
7146
134
134
ห้อยเพชรอากาศครับ
สนใจโทรหาหอยเพชรอากาศเด้อพี่น้องเด้อ ลูกแรกพี่น้องลูกแรกนี่งามๆเลยจ้า สนใจโทรหาหอยเพชรได้เลยเด้อจ้าอย่างงัวงามต้องของหอยว่นพี่น้อง นี่งามๆ เดี๋ยวยายหาสิถามราคาปันฟัง สูงอยู่ประมาณ128 29นี่แหละพี่น้องได้บ่130ได้บ่นี่ ความสูงเพิ่น เท่าใดนี่หอยว่นจะเปิดไว้เท่าใด
17,500
17,500 17,500เด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่งัวเลี้ยงพี่น้องงัวเลี้ยงงามๆเลย ใครมักงัวเลี้ยงนี่ต้องหาหอยว่นพี่น้อง งาม
เอาไว้เนี่ยข่อยว่าข่อยซื้อมา25ซื้อ23ข่อยอยู่ได้25
ราคานี่ต่อรองได้เนาะหอยวนเนาะ ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ งัวแม่งามงามพี่น้องแม่นางหน่อยเด้ ได้มาจากตัวมื้อนี่ ตัวนี้แม่นบ่ แม่นบ่ตัวนี้ เปิดเท่าใดตัวนี้ 13 13,000นี่พี่น้อง เปิดไว้นี่ 13,000ตัวผู้เด้อพี่น้องเด้ออ้วนๆนี่ เปิดไว้ราคาเปิดเพิ่น13,000สูงอยู่ประมาณ127 28นี่ละพี่น้องสิอยู่วางนี่ละความสูง
ขาย
พี่น้องงามๆเด้ เหลือสองตัวนี่บ่
บ่ได้ขาย
โอ้เครื่องรถบ่ได้ขายเอาขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
085
085
43
643
5887
5887พี่น้องสนใจโทรหาหอยวนได้เลยเด้อจ้านี่ งัวเลี้ยงเพิ่นงามๆเลยพี่น้อง
ราคาทุน500แล้ว ได้แล้ว
ได้ราคาก็ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
500เลย
งามๆสวยๆเลยจ้าสนใจโทรหาหอยวนได้เลยเด้อจ้า
พระเจ้าให้ตัวละพัน